สวัสดีครับ จากช่อง Audioabout นะครับ ผมดำเนินการโดยบริษัท Able Better จำกัด จำหน่ายสินค้าระบบเสียงระบบภาพกล้องวงจรปิดสำหรับคลิปนี้ก็จะยังแนะนำสินค้าเป็นยี่ห้อ Behringer ส่วนสินค้าจะเป็นอะไรรุ่นอะไรตามไปดูกันเลยครับ เป็นลำโพงครับผมลำโพงเอ่อลำโพง Eurolive B สิบสอง X แล้วก็ B สิบห้า X Eurolive ก็จะเป็นซีรีส์ครับซีรีส์เอ่อก็จะมีหลายรุ่น ก็จะในวันนี้ก็จะเป็นรุ่น B แล้วก็มีรุ่นที่เป็นลำโพงสิบสอง นิ้ว แล้วก็ สิบห้า นิ้ว ส่วนข้อมูลจะเป็นอะไรบ้าง มีอะไรเพิ่มเติม มีอะไรดีกับรุ่นก่อนๆหน้านั้น เป็นอย่างไร ก็ตามไปดูกันเลยครับหน้าตาก็ประมาณนี้ครับผม มีกาอย่างลำโพง สิบสอง นิ้ว ตรงนี้ก็จะเป็น สิบสอง นิ้ว ตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่ง นิ้ว ส่วน สิบห้า นิ้ว ตรงนี้ก็จะเป็น สิบห้า นิ้ว ตรงนี้จะเป็น หนึ่ง นิ้ว ตัวตู้ก็จะใหญ่ตามขนาดของตัวลำโพงว่า สิบสอง นิ้ว กับ สิบห้า นิ้วก็แตกต่างกันพอสมควร แล้วก็อันนี้เป็นด้านหลัง ด้านหลังของตัวตู้ว่ามีช่องอะไรให้ใช้งานได้ได้บ้าง แต่ว่าในสไลด์นี้จะดูไม่ค่อยชัดเดี๋ยวผมพาไปดูตัวรูปที่มีความชัดเจนมากกว่านี้นะครับ นี่ครับตัวรูปภาพที่มีความชัดเจนกว่าสไลด์เมื่อสักครู่นี่ก็คือนี่ที่เป็นตัวสลับมือสอดเข้าไปหิ้วหิ้วเพื่อการเคลื่อนย้ายเพื่อการเพื่อมีเป็นความสะดวกฮะเป็นความสะดวกก็คือหิ้วตัวนี้เพื่ออาจจะเป็นยกขึ้นเพื่อตั้งยกเคลื่อนย้ายไปนู่นไปนี่แข็งแรงครับแข็งแรงก็สามารถรองรับน้ำหนักของตัวตู้ลำโพงได้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะต้องใช้งานในด้าน Input แล้วก็ปรับค่าต่างๆทั้งหลาย Input A Input B ก็มี สอง Input แล้วก็นี่ Mix Out ก็ Output ไปต่อกับลำโพงอันอื่นได้ ตรงนี้จะเป็น Digital Wireless ก็คือเป็นช่อง ยู เอส บี สำหรับต่อไมค์ไมค์ของ Behringer ไมค์ สองจุดสี่ จิก ไมค์ Wi-Fi แล้วตรงนี้ เอ่อเป็น อันนี้ฮะเป็น ดิจิตอล ดิจิตอลมิกเซอร์ ตัวนี้คือปรับการการปรับค่าต่างๆเรา ใช้ Input สอง Input นี้ ก็ ปรับค่าตรงนี้เพื่อให้ได้ค่าที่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 เราต้องการ เป็น digital mixer ครับ ดูจากตรงนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปขยายความต่อกันกันแล้วกันนะครับ อ่าครับก็คือตัวนี้เป็น digital mixer นะครับแล้วก็เป็นนี่มิกอ่าอันนี้ Input หนึ่ง Input สอง แล้วก็นี่เป็น ยู เอส บี เอ่อ wireless ช่องต่อ ยู เอส บี แล้วก็ใน Mix Out ก็คือเอาไปต่อกับลำโพง ชนิดเดียวกันที่เป็นมีแอมป์อยู่ในตัว อันนี้ก็มุมมองซ้ายมุมมองขวา อันนี้ก็สำหรับให้ดูเห็นว่ามีช่องใส่ขาตั้งลำโพงได้ อันที่ก็คือการ การใช้งานประยุกต์ใช้งาน ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเสียบไมค์ไมค์ได้อะไรก็ได้ที่ ที่ที่เป็นสัญญาณสัญญาณ สัญญาณไมค์ก็ได้สัญญาณไลน์ก็ได้ แล้วเราก็ไปปรับค่าตรงนี้ ตัวนี้เป็น digital mixer อยู่เลยที่ก็ ก็จะมีบอกให้ว่า ปรับช่องไหนปรับยังไง ตรงนี้มีบลูทูธด้วย อ่าตรงนี้มีบลูทูธให้เล่นด้วย อันนี้ก็มีแอปให้เล่นอีกต่างหากมีแอปปรับ ค่า ต่างๆมีค่าอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็น อี คิว นะ อี คิว ก็มีดึงขึ้นดึงลง อันนี้ balance นี่ output อันนี้มีอะไรอันนี้อันนี้เพลงเปิดเพลงอันนี้กีตาร์อันนี้พูด อ่าโหมดใช่ไหมโหมด แอปจะใช้แอปผ่าน iOS ก็ได้ Android ก็ได้ อันนี้ก็เป็น ตัว ฟังก์ชันของของของตัว Digital Mixer ฮะ Digital Mixer มีนี่คือฟังก์ชันที่เขา สามารถปรับตั้งค่าได้เห็นไหม Input แล้วก็เลือก Input และ Input ไหน อี คิว แล้วก็ปรับ อี คิว โหมดโหมดอะไรบ้างอ่ะก็ ให้เราเลือกดู Position นี่คือ Position คือตำแหน่งของลำโพง บี ที นี่ Setup Info Exit เนี่ยฮะก็มีใน Input Set Input อันนี้ อี คิว ก็ Bass Mid Treble นี่ฮะ อันนี้ก็เป็นเหมือนกัน แต่มีต่อระบุให้ชัดเจนว่าเราจะเลือกอะไรง่ายกว่า ง่ายกว่าเมื่อไอ้ตัวนี้ อันนี้ก็คือเอ่อเลือกเลือกแบบว่ายังไม่ไม่ละเอียดพอก็แต่ว่ามันง่ายฮะอย่างเช่น music เราเปิดเพลงก็เปิดเพลงเล่นดนตรีก็ใช้อันนี้ Live อ่านี่การแสดงสดอ่า speech speech กับการเวลาเราพูดครับกดตรงนี้ อันนี้ position คือตำแหน่งของลำโพงนี่บนขาตั้ง อันนี้ก็ติดผนังไหมวางมุมไหมอ่าเนี่ยฮะก็คือตัว digital mixer ที่มีอยู่ในตู้ลำโพง ปรับค่าต่างๆทั้งหลายได้เลย ทีนี้ก็มาดูคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์นะครับลำโพงพร้อมแอมป์ หนึ่งพัน วัตต์ สอง ทางขนาด สิบสอง นิ้ว แล้วก็ สิบห้า นิ้วมีสอง สอง ขนาดพร้อมมิกเซอร์ดิจิตอลมีแอปมือถือ iOS Android และก็ Bluetooth คุณสมบัติของผลิตภัณฑ์เป็นลำโพง บี เอ สอง ทางกำลังวัตต์ หนึ่งพัน วัตต์เอ่อก็ สิบสอง นิ้ว สิบห้า นิ้วก็ หนึ่งพัน วัตต์เหมือนกัน เหมาะสำหรับการใช้งานแสดงสดและเปิดเพลงก็แล้วแต่นักการนำไปใช้แล้วแต่จะเปิดเพลงการพูดกันอะไรก็แล้วแต่ ก็ได้ทั้งหมดเลย มีมิกเซอร์ดิจิทัลสามช่อง ก็มีช่อง Input หนึ่ง Input สอง แล้วก็เอ่อ Output ที่เป็น mix ฮะปรับได้ มีช่อง ยู เอส บี สำหรับไมโครโฟนไร้สายดิจิตอล Behringer คุณภาพสูง อันนี้ก็คือเอ่อลูกค้าต้องซื้อเพิ่มฮะซื้อเพิ่มไม่ได้มีอยู่ในชุด สามารถควบคุมระยะไกลผ่านแอปมือถือ iOS แล้วก็ Android ที่เห็นเมื่อกี้ฮะที่ให้ดูตัวแอป สามารถ stream เสียงสเตอริโอผ่านบลูทูธได้ก็เล่นบลูทูธได้นั่นเอง มี preset ดี เอส พี สำหรับการตั้งค่าต่างๆ เช่นตำแหน่งลำโพงเสียงพูดแล้วก็เสียงเพลง ก็เป็น preset เลยกด กด กดแล้วก็ใช้งานได้เลย สามารถประมวลผลสัญญาณดิจิทัลของ Klark Teknik สำหรับการควบคุมและตั้งค่าลำโพง ก็มิกเซอร์มิกดิจิตอลนั่นแหละ Klark Teknik จะเป็นยี่ห้อครับ ยี่ห้อที่เขาร่วมมือกันของกับ Behringer Klark Teknik นี่เขามีความเชี่ยวชาญด้านพวกเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ก็อย่างเช่นตัวเอฟเฟกต์ตัว ดี เอส พี ตัว อี คิว อะไรพวกนี้แหละเขามีความเชี่ยวชาญ ก็ทำพวกวงจร ตอนนี้ก็คือเขาทำวงจรเข้ามาใส่ในลำโพงของ Behringer มั่งใส่ใน mix Behringer บ้างครับ ก็เป็นการร่วมมือ เทคโนโลยีขยายเสียงคลาสดีปฏิวัติวงการพลังเสียงมหาศาลประสิทธิภาพเสียงชัดเจนและน้ำหนักเบา ก็เป็น เครื่องขยายเสียงก็ชุดขยายเสียงอยู่ในอยู่ในตู้ลำโพงฮะเป็นคลาสดี คลาสดีก็จะเป็นเอ่อ เอ่อเป็นเป็น เป็นชุดขยายเสียงที่ใช้ในตู้ลำโพงทั้งหลายแหละเพราะว่ามันเบา ใช้ ตัวจ่ายไฟแบบ switching เป็นแผงวงจรนะแผงวงจรจ่ายไฟ ทำให้น้ำหนักเบา ไฟเข้าไปทาง เอ ซี เอ ซี คือผ่าน switching หม้อแปลงตัวนี้แล้วก็แปลงแปลงไฟให้ใช้ในแผงวงจร ต่อไป ซึ่งแตกต่างจากตัวหม้อแปลงเดิมๆที่ยัดอยู่ใน power amp power amp ยิ่ง ยิ่ง power amp ใช้ไฟมากเท่าไหร่ตัวหม้อแปลงยิ่งใหญ่ขึ้น แล้วก็กำลังวัตต์เยอะยิ่งยิ่งแอมป์ที่มีกำลังวัตต์เยอะๆใช้หม้อแปลงก็ต้องใหญ่ พอใหญ่ปุ๊บน้ำหนักก็เยอะ เขาก็เลย มี พัฒนาตัวเป็น ชุดจ่ายไฟเป็น switching ทำให้ มีน้ำหนัก เบามาก ก็ใส่ในตู้ลำโพงยกมือเดียวได้เลย ดอกลำโพงขนาด สิบสอง นิ้ว สิบห้า นิ้วที่ทรงพลังให้เสียงเบสที่ลึกและพลังเสียงและพลังเสียงที่ชัดเจนก็ ชัดเจนครับเพราะว่าตัว ลำโพงของของ Behringer นี่เขาจะทำเป็น bi-amp ตัวที่พูดถึงเนี่ยนั่นก็คือทำเป็น bi-amp bi-amp ก็คือ สัญญาณเข้ามาปุ๊บ เขาจะแยกแยก แยก เข้ามาปุ๊บเสร็จแล้วก็แยกแยกไปที่ ปรับแต่งเรียบร้อยแล้วเขาจะเอาไปที่ มีชุดขยายเสียงสองตัว ตัว จะขยายเสียงเบสก็ส่วนของเบสตัวขยายเสียงของ เสียงแหลมก็เสียงแหลมไป ไม่ได้ปนกัน ทำให้การออกแบบตัวนี้ทำให้เสียงที่แต่เสียงเบสก็ชัดเจนเสียงแหลมก็ชัดเจน ลำโพงเสียงแหลมไดอะเฟรมฟีนอลิกหนึ่งนิ้วสร้างความถี่สูงที่ยอดฮิต ตัวฟีนอลิกนี้ก็เป็น เป็นไดอะเฟรมที่ทำจากเรซินครับเรซิน ถ้ามีความทนทานสูงแล้วก็เสียงมีความชัดเจน เสียงแหลมก็ไม่เหลี่ยมไม่แหลมมากครับไม่บาดหูก็เสียงแหลมก็ แบบว่า นุ่มนวล ก็ฟังแต่ว่ารู้อันแหลมก็คือแหลมนะฮะแต่ว่า แหลมมีอีก หลายแบบอย่างไทเทเนียมเงี้ย ตัวไทเทเนียมนี่ก็เสียงแหลมก็แหลมมากๆเลยเสียงแจ๊ดเลย แต่ตัวนี้เป็น phenolic เป็นเรซินทำให้ เสียงแหลม ฟังได้ครับไม่บาดหู Horn แบบ exponential ขนาดใหญ่ที่มันมีการกระจายเสียงกว้างเป็นพิเศษ exponential ก็คือ เป็น เป็น horn ที่ ที่ที่จะตอบสนองความถี่ ต่ำกว่าแบบอื่นๆก็คืออย่างตัว ตัวเสียง เสียงแหลมนะก็คือมันไม่ได้ออก ออกมาแหลมเปียบเลยแต่ว่า มัน ออกไปทำต่ำกว่าแหลมทั่วๆไปทำให้ฟังแล้ว ฟังได้ไม่บาดหู แล้วก็ให้เสียงที่นุ่มนวลนุ่มนวลกว่าแหลมไม่แหลม ไม่แหลมเปียบกว่าเนี่ยนุ่มนวล แล้วก็ให้เสียงที่ดัง มากๆดังกว่าแบบอื่นๆเช่นดังกว่าไทเทเนียม แล้วก็ มี ส่วนมากตัว Horn Exponential นี้ก็จะเป็นเขา จะนำมาใช้ในลำโพงลักษณะนี้ให้เป็นใหญ่ๆตัวใหญ่เพื่อ การกระจายเสียงได้ไกลแล้วก็ดังมากขึ้น เป็นลำโพง พี เอ ฮะ แต่เราก็มาปรับใช้กับทั่วๆไปได้ เพราะดังมากเราก็ลดเอา ลดเสียงดังเอาแต่ถ้าว่าดังน้อยจะทำให้เพิ่มมากขึ้นนี่มันก็จะลำบาก พอสุดแล้วสุดแล้วก็ยังไม่ดัง ตรงนี้แหละคือคือเป็นปัญหาในการใช้งาน เอ่อการออกแบบกล่องสี่เหลี่ยมคางหมูแบบอเนกประสงค์จะช่วยให้สามารถวางตำแหน่งได้หลากหลาย มีรูด้านล่าง ขนาด สามสิบห้ามิลลิเมตรสำหรับตั้งขาตั้งลำโพงและสามารถวางนอนใช้เป็นลำโพงมอนิเตอร์ บนเวทีของนักร้องและก็นักดนตรีได้ มีที่จับรูปทรงตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อการพกพาในการตั้งค่าเคลื่อนย้ายได้ง่าย ทีนี้ก็มาดูสเปคฮะขนาดลำโพงก็ สิบสอง นิ้ว สิบห้า นิ้ว แล้วก็เสียงแหลมก็ หนึ่ง นิ้วครับ แล้วก็ตอบสนองความถี่ สิบสอง นิ้วก็ ห้าสิบ ถึง ยี่สิบ เคเฮิรตซ์ ห้าสิบ เฮิรตซ์ถึง ยี่สิบ เคเฮิรตซ์ ส่วนจะ สิบห้า นิ้วก็จะลดลงมานิดนึงก็เป็น สี่สิบห้า เฮิรตซ์ถึง ยี่สิบ เคเฮิรตซ์ ความดังสูงสุดเท่ากันครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ดี บี เท่ากัน เอส พี แอล วัสดุของตู้ลำโพงก็เป็นพลาสติกทั้งคู่ฮะ กำลังวัตต์ หนึ่งพัน วัตต์เหมือนกัน ใช้แรงจ่ายไฟก็เหมือนกันฮะไฟ สองร้อยยี่สิบ วัตต์บ้านเราแหละ สิ้นเปลืองพลังงานก็ แปดสิบ วัตต์เท่ากันเลย แต่ที่ไม่เท่ากันก็คือ หนึ่งละ ขนาด ขนาดของ สิบสอง นิ้วนี่ก็คือ ตัวความสูง ก็ ห้าร้อยหกสิบแปด มิลลิเมตร หรือ ห้าสิบหกจุดแปด เซนติเมตร ความกว้าง สามร้อยสี่สิบสอง มิลลิเมตร หรือ สามสิบสี่จุดสอง เซนติเมตร ความลึก สองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร หรือ ยี่สิบเจ็ด เซน น้ำหนัก สิบสองจุดเก้า กิโล แล้วก็ สิบห้า นิ้วนี่ก็ความสูงก็อยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบสอง มิลลิเมตร ก็ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสอง เซนติเมตร แล้วก็ตัวความกว้างก็ สี่ร้อยยี่สิบหก มิลลิเมตร หรือ สี่สิบสองจุดหก เซนติเมตร ความลึก สามร้อยสิบสองจุดเก้า หรือว่า สามสิบเอ็ดจุดสองเก้า มิลลิเมตร น้ำหนักหนักกว่าฮะหนักกว่าเพราะตัวดอกลำโพงใหญ่กว่า สิบแปดจุดสอง กิโล ราคาปกติตัว สิบสอง นิ้วก็ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ต่อตู้ก็ราคาพิเศษก็ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท รวมภาษีรวมค่าจัดส่ง ให้เรียบร้อย รับประกันคุณภาพชุดขยายเสียง แล้วก็มิกเซอร์ ดิจิตอลในที่ที่อยู่ในแผงวงจร หนึ่ง ปี ปกติตัว สิบห้า นิ้วก็จะ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ก็แพงกว่ากัน สองพัน บาท แล้วตัว ราคาพิเศษก็ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท รวมภาษีรวมค่าจัดส่ง แล้วก็รับประกันเหมือนกันฮะ ประกันชุดขยายเสียง หนึ่ง ปี บริษัท Able Better จำกัดผู้จัดจำหน่ายสินค้าตัวนี้ก็มีเว็บไซต์ เป็นชื่อเว็บไซต์ audio about dot com แล้วก็มี โซเชียลมีเดียฮะ ก็มี Facebook มี ไลน์ แอด แล้วก็มี My Shop ก็ คลิกเข้าไปดูสินค้ากันได้ครับ แล้วก็ถ้าจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็แอดไลน์ตัวนี้ครับ สแกน คิว อาร์ Code เลย ตัวนี้กดเข้าไปแล้วก็มีสแกน คิว อาร์ Code ได้ บริษัทอยู่ที่บ้านฟ้านันทวันถนนหทัยราษฎร์มินบุรีครับ กรุงเทพ โทรศัพท์ก็ตามนี้ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม สอง เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ครับ เอ่อท้ายนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมชมวิดีโอแล้ว มีคำถามอะไรก็แอดไลน์ตัวนี้เข้ามาส่ง คำถามเข้ามาได้ หรือจะอุดหนุนสินค้ากับทางเราก็ผ่านตรงนี้ได้ครับ เอ่อของเราเป็นรูปแบบบริษัทนะฮะ รูปแบบบริษัทก็จะสามารถ ออกใบเสร็จ หรือใบกำกับภาษีที่เป็น แวต ได้ เราจดทะเบียน แวต เรียบร้อย ถ้าเกิดท่านผู้ชมชมวิดีโอแล้วมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมก็ฝากกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจขอบพระคุณมากครับผม